ไปไหนอีกกันเนี่ย
อ๋อ ไปตามไปเลยไป
อ๋ออะไรล่ะไม่บอกล่ะ
เออ ไปมา <laughs> ต้นมะพร้าวมันล้มไง แต่เราก็จะมาดูว่ามันมีไอ้นี่ด้วยด้วงนี่ ต้นมะพร้าวมันล้ม
อ๋ออ่ะแล้วไงต่อ
เราจะมาดูว่ามันมีตัวด้วงไหม
ทำไม อ๋อไอ้ด้วงมะพร้าวอะเหรอ
เออ
กินได้ไหม
เดี๋ยวดูก่อนเลยว่ามันเป็นด้วงแบบมันเป็นด้วงแบบไหน พอพี่เห็นไอ้นี่มันเมื่อกี้ นี่ นี่คือหลังมัน
อืม
นี่คือรังมัน รังตัวด้วง
อ๋อนี่รังมันอ่ะโอเคให้ดูดิ
น่าจะมี
เราจะมาตามล่าหาด้วง
นี่เห็นไหมมีรูอยู่ เห็นไหมมันมีรูอยู่ อ๋อนี่ไปแล้ว นี่คือรังด้วง
เอาเหรอ
อ๋อไปแล้ว
ไปหมดแล้วมันไปไหนอะ
มันเป็นตัวเลย มันกลายเป็นตัวเลย
อืม อ๋อนี่คือรังมันมาดูช้ามันตัวเป็นตัวแล้วดึงเลย
นี่นี่คือรังมัน เดี๋ยว ลองดูด้วย
อ๋อแสดงว่ามันไปพร้อมกันหมดแหละไม่มีหรอก
ไม่ตัวทีมันอยู่ข้างใน นี่สาเหตุที่ว่าต้นมะพร้าวมันตายไง
นั่น อุ้ยนั่นมีเห็ดด้วย อ๋อด้วงมันกินนะ
นี่คือสาเหตุที่ต้นมะพร้าวมันตาย
ไม่มีสรุปแล้วเรามาช้าไป
เดี๋ยวนะดูก่อน เรามาช้าไป นี่ดูรังเพียบเลยจริงๆเรามาช้าไป ปกติเนี่ยมันจะออกมา
โอ้มันทำรังแบบนี้เลยเนาะหนาตึ๊บเลยอะ สรุปไม่มี
เดี๋ยว
ฮ่าฮ่าฮ่าฟาวแล้วที่รัก ฟาวแล้วพี่ชาน โอ้โหลงไปลงนี้เลยลึกเลยนะมันกินลึกเลยนะ
เหนียวปลูกต้นไม้เนี่ยดีนักหนาเลย
อ๋อนู่นนู่นนู่นกองอยู่นู่นเลยปลูกต้นไม้ได้นี่เป็นปุ๋ยอย่างดีเลยเนาะโอ้โห
ไม้ดีนักหนา
นี่
เรามาช้าไป
แต่นี่เอาไปทำปุ๋ยได้ทุกคน
ปลูกต้นไม้ดิเนี่ย เดี๋ยว
นี่มาดูอีกต้นหนึ่งค่ะตรงนี้
นี่ไงเทียบแต่ว่า เรามาช้าไป
ไม่ได้แล้วแหละ
เรามาช้าไป มันกินหมดเลย
มันกินแล้วมันก็ไป ว่าแล้วก็ไป ไม่มีหรอก สรุปไม่มีนะ สรุปไม่มีนะ
ดูมันกิน โอ้โห ไม่ปลูกต้นไม้ป่านนี้
ดูเป็นไอ้นี่เลยทุกคน นี่ นี่เป็นโพรงอย่างนี้เลยมันกินนี่แหละด้วงที่ตีนต้นมะพร้าวตายหมดอย่างนี้แหละ
นี่
สรุปมันไม่มีไม่ทัน มันกินไปหมดแล้ว มันตั้งนานแล้วไม่มาดู
เพิ่งมาเห็นไงเพิ่งเห็นว่ามันตาย
มันล้มตั้งนานแล้ว สรุปไม่มีนะคะ ด้วงค่ะ แห้วค่ะ